ตาดานอันนี้ก็คือจะมาแนะนำแปรงที่สำหรับ contour กันนะคะ เป็นของ Supermom เพราะฉะนั้นซื้อง่ายแน่นอน ไม่ต้องหาแปรงที่ไหนไกล คืออันเนี้ยทรงเนี้ยดีมากๆ นี่คือเบอร์ 221 เราจะเอามา shading กันนะคะ ก็คือเขาจะเป็นแปรงแบบเนี้ยเรียวๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาวาดทรงง่ายมาก เนี่ยลากเป็นอย่างนี้ แล้วก็ shading contour ที่จะทำให้ดีนะคะ ไม่ได้ต้องลงเยอะเลย แค่ว่าเราจะต้องลงให้เป็น point นี่ ชึ้ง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 นี่เห็นปะ เสร็จแล้วเราก็ลงตรงนี้ ลากนี้ คือเวลาที่เราลงอ่ะ เราลงให้มันเป็น shape โครงจมูก แต่ว่าไม่ต้อง blend เยอะแบบ เวลาที่เราลงเราก็ลงให้มันเป็นแบบ shape curve ตรงเหมือนแบบเว้ากะโหลก แล้วเราก็ไม่ต้องลงกว้างมากนะคะ อันนี้เต้นก็จะลากลงมาให้จมูกมันดู แคบลง แล้วก็ลงนี้ วาดเส้นแล้วก็ปัดออกข้าง ชึ้ง แล้วก็จะได้จมูกนี้ แล้วก็เก็บปีกจมูกก็ได้ ชึบ ชึบ แล้วก็เบลน ต่อมานะคะ อันที่จะใช้เป็นลงแป้งก็คือเป็นเบอร์ 214 ใช้แป้งในอันนี้เลย ลงแป้งตรงช่วง สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ตรงหัวตา ตรงสันจมูก เราเน้นไปตรงกลางก่อน แล้วก็ตรงปลายจมูก แล้วก็ลงอีกข้างหนึ่ง ปีกจมูก เก็บปีกจมูก แล้วคือตรงนี้มันยังแบบว่าไม่เบลนกันใช่ไหม แล้วก็อันที่ติดแปรงนั่นนะ เบลน พอเวลาหันข้างอ่ะ มันก็จะเห็นปลายจมูกตรงนี้กับตรงนี้เด่น แต่ว่าพอหันตรงปุ๊บ มันก็จะมีความแบบว่า ไล่เป็นสันเดียวกัน นี่นะคะ ต่อมาก็คืออันที่จะใช้เป็นไฮไลท์จะใช้เป็นเบอร์ 226 ดูความพุ่ง นี่ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงแอ่งน้ำตา แต่ นี่ เต้นจะขอ blend ตรงนี้นิดนึง ก็คือจะได้เป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราอยากได้ตรงหน้าแก้มตรงเนี้ย เราก็ top ไปแบบบางๆ ให้มันแบบเป็นเฉพาะจุดก็ได้นะ พอเวลาหันมันจะได้แบบว่าเหลือบเป็น วาวเหมือนสปอตไลท์ ส่วนตรงปากนะคะ ก็คือจะใช้อันเดิมเลยของ Hince นี้ แล้วก็ ตั้ง แป้งที่ชอบที่สุดตอนนี้นะคะ ของ Decorté ต้องใช้เป็นเบอร์ 001 นะ มันจะมีความวิ้งวิ้งหน่อย แล้วมันก็คือเซ็ตผิวแล้วผิวสวยมาก แล้วก็จะเซ็ตที่หน้าผากก่อน มันจะมีความเซ็ตแล้วก็แบบว่าให้ feel ว่าเบลอผิว แต่ว่ามันก็ยังมีความ เก็บความเหมือน finish ที่มีความวาวๆเบาๆอยู่ ต้องจะลงแค่เฉพาะจุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องจะลงแก้มต่อนิดนึง ดีมากชอบมากมาก